จำเกมตกจากที่สูงกระดูกหักแล้วรับเงินได้หรือเปล่า ถ้าจำได้จะดีมากเพราะคุณจะเข้าใจเกมนี้เร็วและผมจะได้ไม่ต้องอธิบายเพิ่ม โดยปกติเกมพวกกระดูกหักแล้วได้เงินเขาจะมีด่านที่เขาออกแบบมา ให้พวกเราชาวเด็กน้อย5ขวบเล่นใช่ไหม แต่เกมนี้คุณสามารถสร้างออกแบบด่านเองได้ ว้าวใช่หรือเปล่าล่ะ Oh my god ว้าว Yeah, by the way ในวันนี้เราอยู่กันในเกม Build to Break Bones นี่เห็นไหมอย่างแรกเลย ผมจำเป็นที่จะต้องซื้อ Stud Tunnel 1 บาทต่อ 1 วิ ซื้อไปเลย คือจริงๆ ซื้อได้แค่อย่างเดียวนะครับ เงินกูมี 50 บาท แล้วเขาให้ผมมัน teleport กลับฐาน เปิด Inventory ขึ้นมา กดวางตรงนี้ แล้วก็ Build กดปิด ฮะ นี่เหรอว่ากระดูก เอ๊ะ กระดูกหัก อีมันเป็นการ start โอเค ผมว่าแบบนี้ไม่ใช่ว่ะ แบบนี้เมื่อไหร่กูจะรวยฮะว่าผมซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งอัน แล้วต่อให้มันยาวเพิ่มมากขึ้น build แบบนี้มันจะช่วยทำให้กูรวยขึ้นกว่าเดิมจริงเหรอ กด E มันเป็นการ start กระดูกหักคูณ2เนี่ยนะ guys ผมไม่ไหวว่ะ ผมไปยืมของคนอื่นเล่นได้ไหมวะ เฮ้ยเพื่อน ขอเรายืมเล่นหน่อยได้ไหม เราอยากได้เงินอ่ะ เล่นเองเลย โอ้ไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวแล้วกูจะเล่นทำไมเนี่ย แล้วของคนอื่นเขาแบบสนุกกว่าเดิมมากด้วย ดูดิ แล้วเมื่อเทียบกับของกู bro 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 ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ นี่มันจะเกินไปแล้ว เติมซื้อเงินคูณ 1.5 ด้วยเงินเพียงเท่านี้ผมสามารถซื้ออะไรได้ Spike Tunnel ซื้อมาเพิ่ม 1 อัน Stud ซื้อมาเพิ่มอีก 1 อัน <laughs> ไม่เห็นจะรวยเลย นะไม่เห็นจะรวยก็ดูหักคูณ 3 แป๊บนึง อันนี้เงินมันคูณให้ผมแล้วหรือเปล่าคูณ 1.5 แล้วไหม Punch Tunnel ว้าวราคา 300 แต่ที่สำคัญอันนี้มันโค้งได้ด้วย คุณผู้ชม เราทำการซื้อ Spike Tunnel มาอีก 2 อัน ผมว่าเราสามารถทำให้มันโค้งได้ ถ้าเกิดเรานั้นต่อตรงนี้ แล้วก็อันนี้เอาแบบโค้ง มันโค้งได้ใช่ไหมมันโค้งไม่ได้มันเลย แสดงว่าเราไม่ต้องโค้งอะไรตรงนี้เลย คุณผู้ชม บิวตรงนี้ มันก็จะ <laughs> อันนี้เป็นหมัดต่อยกูเหรอว้าว It looks so painful นี่มันกระดูกหักเลยนะ ดูสิโอ้ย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 ไม่เห็นจะโดนต่อยเลย ได้มาเท่าไหร่ 1,200 Guys, you know what ผมว่าเราสามารถที่จะปลดล็อกอย่างอื่นได้นอกจากเครื่องเล่นทรมานนะครับแป๊บนึงผมปลดล็อก Iron มันเป็นอะไร มันเป็น ragdoll อู้ equip คือมันจะบวก boost ให้กับเรานะครับ เป็น 10% เพราะว่า ragdoll แต่ละอันน่ะ มันจะบวกให้เรา 5 ฮะ เดี๋ยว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 คุณผู้ชม เราสามารถ summon ragdoll และเอามาเล่นแทนได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาตัวเราเข้าไปเจ็บตัวใช่ป่าวะ ปล่อยไปเลยว้าวว้าวว้าวเฮ้ยโอ้ยได้เงินเยอะด้วย เจ๋งนะเนี่ยเฮ้ยคอนเซปต์นี้ทำไมผมเพิ่งรู้นี่เฮ้ยเฮ้ยโดนต่อยโดนต่อย ตะกี้ได้ 2,000 คราวนี้กูได้ 200 มันหมายความว่าไง drop แม่งเลย เขาชี้ให้ผมมาทางนี้นะครับ ชี้มาทำไม อู้ draw มันคืออะไร เราจะได้ ragdoll มาฟรีๆเหรอ มันเป็น skin ragdoll ของเรา บวกเงินเพิ่ม 5% Jeez ดูกันไปว่าเจ้าหมอนี่บวกเงินให้เราที 15% นะครับ skin เขาเป็น skin น้ำแข็งว่ะ drop เลยอะ แล้วมัน skip ของแพงไป ผมไม่เข้าใจ รู้อะไรไหม แกทำให้ฉันดูแย่และฉันไม่ต้องการแกอีกต่อไป drop เลยลาก่อน เฮ้ย นี่ผมสามารถซื้ออะไรเนี่ย Hilly Trap ได้ alright ซื้อมา หมดตัวแล้ว มันเป็นอะไรวะ โอ้ ลองสร้างดู คล้ายๆกับมันทำให้เราแบบพุ่งขึ้นไปข้างบนเหรอ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดู ใช้ตัวกูนี่แหละ ลองเล่นดูโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อย โอ้ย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  แล้วมันก็ข้าม คุณผู้ชมมันข้ามไปเลย guys ผมมีเงิน 4,000 แล้วนะครับ ผมสามารถที่จะอัปเกรดได้ เอาง่ายๆการอัปเกรดในครั้งนี้มันคือการ rebirth นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเรา rebirth แล้วเราจะเสียอะไรไปบ้าง เสียแค่เงิน และนี่คือสิ่งที่เราปลดล็อกทั้งหมดได้ let's go เฮ้ย เราได้เงินเริ่มต้นมา 2,000 ไม่แย่นะ ไม่แย่ ลูกนี้น่าจะกด rebirth ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงผมจำเป็นที่ต้องปรับปรุงเพิ่ม โอเค ใส่ตรงนี้ นี่ผมไปซื้อมา ใส่ตรงนี้ แล้วก็นี่ โอเค เจ๋ง มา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 ตัว ragdoll ผมอยู่ไหน มานี่เลย เอาตัว ragdoll มากดวาง drop drop let's go โอ้โอ้โอ้โว้โอเค โอเค ได้เงินมาแล้ว2,000 3,000 สวยงามมาก ได้เงินมา 3,000 กว่าบาท เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าตัว ragdoll เรามัน skip ตรงไหนไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ skip ไม่เอ่ย ไม่น่าจะ skip โดนทุกดอก เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเรานั้นสามารถซื้ออะไรเพิ่มเติมได้ Hilly Trap อันนี้มัน 5,000 เลย ซึ่งผมมีอยู่แล้วอันหนึ่ง ผมทำการซื้ออันนี้ 2,000 2 อัน เฮ้ยทำไมเอรอนของผมมันเป็น skin ทองคำวะ บวกเงิน 100% 1 ที
Wow.
จู่ๆร่างทองเขาก็จุติมาว่ะ แล้วมึงข้ามทุกอันเลยไหมนั่นน่ะ มันน่าจะข้ามทุกอันเลยไหมเพื่อน โอเคผมได้เงินหลักหมื่นมาแล้ว และร่างทองตอนนี้เขาหายไปแล้วคุณผู้ชมกลายเป็นแอรอนในเวอร์ชั่นกระจอกกระจอกนะครับ และรู้อะไรไหมผมเกลียดเขาแกจะต้องเจอกับเน่ Piston Smash วูอยากได้อันนี้จังเลย Laser Boost ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันจบแล้วมาเพื่อน แกจะต้องโดนนี่ Piston Smash Build เพื่อเป็นการเพิ่มเงิน และก็สิ่งนี้จุดพุ่งตัวไปยังดาวพระศุกร์แกไม่รอดแน่ มึงมานี่เลย มึงมานี่ มึงมานี่ drop ว้าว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 ก็ยังได้เงินน้อยอยู่ดี เนี่ยเอาจริงนะเว้ย ผมอยากไปเล่นของคนอื่นมากเลยอะ drop ตรงนี้ได้ไหมเฮ้ย drop ได้ นี่แม่งเงินกูไม่ได้สักบาทอะคุณผู้ชม ดูดิ เงินไม่ได้สักบาทปะโถเอ้ย ใจร้ายจังเลยเกมนี้ ยืมความสำเร็จของคนอื่นก็ไม่ได้เหรอ คุณผู้ชมรู้อะไรไหม ถ้าเรานั้นอยากจะได้เงินเร็ว ผมอาจจะทำอะไรที่มันโง่ๆนะครับ นั่นคือการเติมซื้อ Mysterious Box เป็นจำนวน 3 กล่อง ผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ผมได้เงินเร็วมากขึ้นกว่าเดิม เพราะมันเป็นของเติม คุณนึกภาพออกปะมันเป็นของเติมเว้ย เปิดเลย กูได้อะไรมาบ้างวะ และสิ่งที่กูได้ตะกี้มันเป็นของดีไหมวะ เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะ This is kinda trash bro no offense but this is kinda trash โอ้สะพานแห่งความสุขเว้ยOh my god เฮ้ยมึงพากูไปไหนเนี่ย แป๊บนึงนะ เลี้ยว turn ตรงนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ไป เฮ้ย มึงพากูไปไหนวะเนี่ย แอรอน มึงมานี่เลย มึงมานี่ ได้เวลาทดสอบของดีแล้ว let's go โว้โห ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโดนต่อย โดนต่อย เรียบร้อยกระดูกหัก โดนต่อย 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 โดนต่อยวาบวาบไม่เห็นจะรวยเลยคุณผู้ชม กูว่ากูโดนหลอกแล้วว่ะ แต่เอาเข้าจริงนะ don't get me wrong ส่วนใหญ่มันให้เงินเราเยอะกว่าแบบของธรรมดาพวกนี้ อย่างของธรรมดาพวกนี้คุณผู้ชมสูงสุดคือ 20 บาทต่อ 1 วิ แต่ของเติมมันคือประมาณ 20 25 บาท ใช่ เยอะกว่าเดิมนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาที่ base ของเรา แล้วเราจะทำการสร้าง แล้วกูจะสร้างยังไงล่ะทีนี้ คุณผู้ชมกูจะสร้างยังไงล่ะ Piston Smash สร้างแล้วมันแบบสร้างสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ กูกำลังสร้างอะไรของกูอยู่วะ เนี่ยดูดิ เฮ้ย กูสร้างอะไรของกูวะเนี่ย รีมูฟออกก่อน เอาเป็น Bunny Trap เพื่อให้มันแบบโค้ง แล้วก็ทำให้มันสูงกว่าเดิม เพื่อทำแบบสร้างการวน loop นี่เหรอ มันไม่วน loop ไปเวน ผมวางคาดเคลื่อน แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณผู้ชมครับ ตอนนี้แอรอนของผมเป็นร่างทองแล้วเว้ย Look at this Look at this แอรอนร่างทอง บวกเงินให้กู 100% Go ไปทำเงินให้ลูกไปทำเงินให้พ่อเดี๋ยวนี้ นี่ได้เงินมาละคุณผู้ชม 10,000 ละ 10,000 ละ โว้30,000เฮ้ยเฮ้ยเงินเริ่มเยอะ โอ้โอ้60,000 yes yes ขอผม spend เงินซื้อ สิ่งนี้ก่อน แล้วเราค่อยกดอัปเกรด yes yes แม่งไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมขอผมเติมอีกหนึ่งรอบ very good มากๆ เขาไม่ได้คิดราคาเต็มผมเว้ยเขาคิดแบบหายไป 50 Robux ซึ่งผม appreciate สุดๆ ขอให้ได้ 3% no นี่มันซ้ำ bro bro มานี่แอรอนว้าวว้าวแอรอนเป็นร่างทองแล้ว เฮ้ย จังหวะนี้แหละ กลัวมันจะได้เงิน yes yes oh my god yes yes ผมจะได้เงินเท่าไหร่วะ ต้องดูเลย 50,000 โอเค นี่แหละร่างทอง ร่างทอง100,000 100,000แบบนี้ผมสามารถซื้ออะไรได้ Combo Tunnel โอเค ซื้อเก็บเอาไว้ คุณผู้ชมผมเจอสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่ามันแอบแบบแปลกๆ คุณเห็นอันนี้ไหม Burning Fire ผมไม่เห็นมันแบบสต็อกไว้เลยนะเว้ย แล้วถ้าเรามาดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าราคามันนั้น แพงกว่าเพื่อน ไม่ใช่ราคาแพงมันให้เงินเยอะมากกว่าเพื่อนเลยนะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นมันมีในสต็อกเลยเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นของดีมากๆแน่เลย ผมจำเป็นที่ต้องใช้ Robux ซื้อ เพราะผมอยากรู้สร้างอีกอันหนึ่งแล้วกัน เพราะราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ ผมมีปัญญาซื้ออยู่ Yeah look at this คุณผู้ชม ถามว่าให้เงินเยอะไหม1วิต่อ 10 บาท มันเยอะกว่าทุกอันเลยนะ ยกเว้นอันที่ผมแบบเติมซื้อมาแบบจ๋าๆ อย่างไอ้พวกนี้ รู้อะไรไหมแอรอน เราคิดว่านายพร้อมแล้วว่ะ ใช่ นายพร้อมแล้ว กับปริมาณเงิน 100% Let's go Let's go แป๊บนึงขออนุญาตเปิดเสียงก่อน ผมอยากจะได้ยินเสียงเขากรีดร้องด้วยความทรมานนะครับ ถามว่าได้เงินเยอะไหมเหรอ โอเค100,000ละ นี่นี่ตรงไฟตรงนี้เพิ่ม ประมาณ130,000 140,000อย่างนั้นเราซื้อ spin blade มาด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ขำคุณผู้ชม คุณเห็น spring blade อันนี้ไหม9 บาทต่อ1วิ ในขณะที่อันไฟอันเนี้ย10 บาท What do you mean แอรอนรู้อะไรไหมฉันเกลียดแกแล้วฉันเบื่อนายเป็นที่เรียบร้อย ผมจะทำการปลดล็อกเพื่อนใหม่ที่มีชื่อว่าเควิน เควินได้โปรด join แก๊ง แล้วมันจอยแก๊งยังไง คือกูต้องกด buy ข้างบน ทำไมมันลอยอยู่ข้างบนวะ แล้วผมจะซื้อยังไงน่ะชูตัวอื่นแม่งอยู่ข้างล่าง ให้กูกด E ซื้อ buy หมด แม่งเควินมึงลอย levitate อยู่อย่างนี้แล้วกู จะซื้อยังไงวะเอาล่ะคุณผู้ชมผมออกแล้วเข้าเกมใหม่นะครับ เพราะผมคิดว่าตะกี้น่าจะเป็นการผิดพลาดทางเทคนิค นี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่คือเควิน เควินเป็นเพื่อนใหม่ที่รู้ใจผม ว่าแต่ทำไมมึงไม่เป็นตัวสี silver วะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะ เควิน ตัวนายต้องเป็น silver ดิ นั่นหมายความว่าผมต้องไปเปิดหา skin ใหม่ให้กับเควิน dude bro แป๊บนึง ขออนุญาต reskin โอเค ผมเปิดได้ของเควินมาเป็นไอซ์ ดีกว่าเดิมไหม มันก็คือกันกับที่แอรอนมันใช้ป่าวะ Yeah ใช่เลยพอมาแล้วยังเควิน skin ร่างทองนายมาแล้ว นี่จะเป็นการเดินทางครั้งแรกและครั้งสุดท้าย maybe ดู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 คุณผู้ชมดูเงินที่แบบค้างท่อพวกนั้นสิ ผมว่ารอบเนี้ยผมรวยจริงๆนะเว้ย drop เลย นี่ แล้วมัน skip <laughs> มัน skip ไปหมดเลยอะ แม่งไม่ค่อยทรมานเท่าไหร่เลยว่ะ โอเค100,000แล้ว200,000คุณผู้ชม200,000มีโอกาสไปถึง300,000มีโอ้โอ้โอ้400,000 yes โอเค ตัดกลับมาตอนนี้ผมมีเงิน 1 ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้เควินเจ็บปวดและทรมานกับเครื่องเล่นหักกระดูกของเรา ตอนนี้เขาได้พักแล้ว ใช่ แต่ได้พักแค่ 5 นาที เพราะต่อจากนี้นี่คือของจริงต่างหาก มึงเจอกูปลดล็อกของเล่นใหม่ล่าสุดอะไรวะเนี่ย Mega Shock โอ้ ถ้าทางน่าจะแบบเจ็บปวดน่าดู ผมเติมซื้อเลยคุณผู้ชมผมไม่แคร์ซื้อ Mega Shock กับ 360 Smash มันดูน่ากลัวจังเลย โอ้เอาล่ะเควินก่อนจบคลิปแกจะต้องไปลองเล่นเครื่องทรมานนั่น อย่าลืมกลับมาบอกด้วยนะว่ามันสนุกหรือเปล่า Let's go โอ้โอ้ yippee โอ้โอ้ เอาว่ะ สุดยอดสุดยอด อีกแค่นิดเดียว เควินกั้นใจเอาไว้ ผ่านด่านไฟ นี่แหละ โห แม่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ผมไม่รู้นะครับว่าเขานั้นทรมานหรือเปล่าเผลอๆเขาอาจจะไม่รู้สึกด้วยซ้ำ but anyway คุณผู้ชมลองมาเล่นด้วยตัวเองแล้วกัน ผมอัดมาเกินเวลาละ